ใส่คอม้าเข้าไปนี่ สวมเข้าไป ยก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  มันจะมีบ่าลูกหมากอยู่ข้างใน เอามาตีร้อยเข้าไป ไม่ต้องตีก็ได้เข้าแล้ว ยิงตัวเมีย โอเคนั่น เอาละ ฮะ ใส่สกรูกันโครง
ก็เป็นการรับ
สกรูกันโครงของใหม่นะ
มีข่าวทอร์นาโดถล่มไปทางฝั่งใต้นะคะแล้วคิดดูว่า เจอทอร์นาโดด้วยเจอโรคระบาดด้วยคือเมืองรัฐอย่างรัฐลุยเซียนาเนี่ยเขาเจอกับทอร์นาโดและเขา ไปไหน เขาไปอยู่ด้วยกันในตอนที่มันมีโควิด สิบเก้า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอ่ะ ถูกต้องก็ตอนนี้ต้องจับตาหลายอย่างนะคะประเด็นเรื่องโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์วันอังคารหน้าวางแผนจะประกาศและตั้งคณะกรรมการเปิดประเทศ
สกรูกันโคลงมันก็จะมีตัว รองบ่าของมันมา เอ่อ ตัวรองบ่าเนี่ย มันจะใส่จากด้านล่างก็ได้นะ หรือเราจะร้อยขึ้นไปอย่างนี้เราใส่จากด้านบนก็ได้ ได้ทั้งสองอย่างแหละ แต่ว่าของผมจะใส่จากด้านล่าง เนี่ยใส่อย่างนี้ ร้อยมันขึ้นมา แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งอันนี้เฉพาะวิธีผมนะผมจะทำงี้ก็คือมันมีบ่ามาแบบนี้เหมือนกันแหละ ผมใส่เฉพาะชุดตรงปีกนกล่างอย่างเดียว ข้างบนไม่ต้องใส่คือข้างบนเราจะใช้ยางมันบีบเลยเราไม่ต้อง มันก็ไม่ใช่ว่ารูรูใหญ่มากอันนี้ใส่ไปมันก็จะไปข่มกันเห็นไหม เนี่ย ยาง แล้วก็แหวนบ่าใส่แหวนบ่าข้างบนไปเลย ให้มันช่วยประคับเอ่อประคองตัวนี้ไว้ ใส่ยางเข้าไป เนี่ยใส่ยางเข้าไปแหวน คว่ำลงไป แป๊บกลาง ใส่เข้าไป แหวนหงาย ยางใส่เข้าไป นี่ นะตรงนี้ คือ ให้มันเป็นยางเดี๋ยวมันบีบอัดเหล็กไปเลยไม่ต้องไป เอ่อ ไม่ต้องไปเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปใส่แหวนนั่นนั่นเออแหวนบ่าให้มันประคองข้างล่างไป กันไว้ เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นของเทียบนะไม่ใช่แท้ถ้าแท้มันจะมันถ้าแท้มันจะเป็นแบบ ยางนูนอีกอันนึง คือบีบบีบใส่เข้าไปเลย อ่ะมันแน่นอยู่ใส่คาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ฝั่งนู้น ใส่เหมือนกันข้างนู้น แหวนบ่า ใส่แหวนบ่าลงไป ใส่ยางลงไป เห็นไหมเห็นไหมบางนี้นี่ ยางลงไป แหวนคว่ำ แหวนกลางเนี่ยแป๊บกลางพูดผิดอีกแล้ว เอาดันมันขึ้นมา ปั๊บ แหวนหงาย ใส่ยาง เอาดันมันขึ้นไปยกกันโครง ยกกันโครงใส่เออเนี่ย แล้วก็ดันมันขึ้นไป ถ้ามันขึ้นไม่ไหวเราก็ตอกหน่อย ปักปักปักเออให้มันขึ้นไป เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวชุดนี้ ใส่ยางเข้าไปข้างบน เนี่ยเห็นไหม คือลักษณะเงี้ยน็อตมันไม่โผล่ น็อตมันไม่โผล่ ยากนะ คือมันไม่ได้ใส่ยากหรอกน็อตมันไม่ถึง ผมก็ใช้ไฮดรอลิก ดันมันขึ้นไป นะดันมันขึ้นไป พอ ดันค้ำไปอ่ะคือต้องเราต้องหาอะไรค้ำมันอ่ะ นะค้ำให้มันโผล่เสร็จแล้ว เตรียมแหวนเตรียมน็อตไว้ แฉลงงัดเลย เอ้าเห็นไหม แฉลงงัดลงมา ปั๊บเนี่ยน็อตเกลียวมันจะโผล่แล้ว
ที่จะ
แหวนใส่
คำตอบด้านการลงทุน ชั่วโมงทำเงินทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเก้า
ใส่น็อตไป
นาฬิกาทาง จี เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก
ใส่ต้องใส่พอดีใส่ดีๆด้วย
อัปเดตแง่มุมธุรกิจ ข้อคิดทางการตลาด
เลี้ยวไปพอเข้าเออ
ไม่พลาดเทรนด์
คือร้อยไปพอเข้า พูดผิดอีกแล้ว
กับรายการการ
อ่ะแล้วก็ไปฝั่งนู้น อ่ะมา ต่อ C อ่า cs สาม ซี เดีย เขาตัดสปริงมาโชคโชคซ่อมมาโชค ตัดสปริงแล้วก็ล่นสปริงอย่างที่เห็น ต่อมาเรื่อยๆอ่ะก็ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสปริงใหม่เลยเปลี่ยนโชคเปลี่ยนเบ้าโชค ในยางกระแทกกันฝุ่นลูกปืนเบ้าโชค นี่ยังใช้มานานแล้วมาซุดแต่ว่า เอ่อ ถ้าซุดอยู่ในระดับนี้ก็ยังพอไหว พอได้ น็อตก็ใช้น็อตที่โชคมาให้ คือน็อตตัวเนี้ย มันจะมีการคลายอยู่ตรงนี้ มันจะมีการคลายที่เป็นบากการคลาย อยู่ที่ ด้านบน ปัญหาคือว่าเดี๋ยวพอเวลาเราประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่เราจะขันเนี่ย มันแกนมันจะตามไหมนี่ต้องคอยระวังด้วย ถ้าแกนมันถ้าแกนมันหมุนตามนี้ก็จะสุ่มเสี่ยง ต่อทำให้จะทำให้โชคพังได้ ข้างล่างไม่ไม่มียางนะโชคเก่ามันก็ไม่มีมา เอาสปริงใส่เลย ทีนี้ว่าใส่สปริงชุดนี้เข้าไปก็ยังยังยังไม่ชัวร์ว่าน่าจะลอยขึ้นไปเยอะไหมเพราะว่าคือรถมันโหลดมาแต่มันโหลดมาแบบแปลกๆเดี๋ยวผมใส่ไปก่อนแล้วก็จะ ประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยจะดูความสูงว่าข้างหน้าสูงไม่มากแค่ไหน ไม่รู้ว่ามันจะลามไปถึง ข้างหลังหรือเปล่าถ้าหลังด้อยนี่งานลามแน่ แต่ว่าลามนี่จะลามไปยังไงจะสรุปยังไงก็ยังไม่รู้ต้องดูก่อน ใส่ยางเข้าไป จานเบ้าโชค จานเบ้าโชคดูนะ มีรู mark นะ รู mark ให้ตรงกับคอม้า รู mark ต้องตรงกับคอม้า อย่าไปใส่ผิดนะใส่เอียงงี้ก็ไม่ได้ใส่เอียงงี้ก็ไม่ได้ใส่อิสระสบายสบายบือเลยก็ไม่ได้ ต้องให้รูเนี่ย ตรงกับคอม้า นะ ไม่งั้นตั้งศูนย์ไม่ได้ตั้งศูนย์ไม่ผ่าน อ่ะ เห็นไหมที่ผมบอกว่านะ ยกใส่แท่นอัดเลย เล็งดีๆ อันนี้อันตรายนะขั้นตอนนี้อันตรายมาก ต้องระมัดระวังต้องทำระวังอย่างมากๆไม่งั้นมันหลุด หลุดลื่นมาน่ะ ก็คือหน้าแหกอ่ะ เห็นไหม อันตรายมากนะผมบอกก่อนนะ อันตรายที่สุดมันลื่นมันอะไรมันโป๊ะมันกระแทกหน้าแล้วหน้าแหก เบาโชกลูกปืน ลูกปืนสวมใส่เข้าไป ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละตรงร้อยน็อตเนี่ย คือน็อตมันเป็นเกลียว น็อตมันเป็นเกลียวแบบนี้ด้วย วิธีนี้ ผมใช้วิธีนี้นะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ ไม่ง่าย ผมต้องใช้ กระป๋อง เพื่อจะเอามาคีบแกนโชค วิธีนี้เสี่ยง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคีบไม่ดีหรือว่ามันลื่นเนี่ย แกนโชคจะเป็นรอยได้ ไม่แนะนำให้ทำนะแต่ผม ทำอยู่บ่อยๆ รู้อยู่ว่าต้องต้องรู้จังหวะจากโคลนดี คือ เพราะเพราะเกลียวมันมีแบบอาร์คอาร์คเอ่อเป็นการคายอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะยิงเข้าไปก่อน เดี๋ยวยิงเข้าไปก่อน ดูที่ว่ามันจะตามไหมหรือเข้าไปสักหน่อยนึง ให้เข้าไปสักนิดนึง เนี่ยเห็นไหม แกนโชคหมุนตามเลย แกนโชคมันหมุนตามเพราะนั้น แกนโชคหมุนตามเนี่ยก็คือจะต้องห้าม จะต้องห้ามมันทีนี้ห้ามเวลาเราคีบอะคีบที่แกนโชคเนี่ยอันนี้อันนี้บอกเลยนะผมบอกได้นะเสี่ยงมาก เสี่ยงมากๆเลยถ้าเกิดว่าเรา คีบเข้าไปเนี่ย คีบเข้าไปแล้วแล้วแล้วจะทำให้แกนโชคมันเป็นรอยเนี่ย แต่ของผมอ่ะไม่ต้องห่วง ผมรู้มันอยู่ เนี่ย คือผมคีบแล้วมันอยู่ไม่มีลื่นเนี่ยแกนจงแกนโชคโอเคเป็นปกติ เพราะเราคีบแค่ เราคือคือเราคีบให้มันพอคือ ช่วยประคองมันเฉยๆมันก็ไม่ได้แน่นอะไรมากมายหรอกเราก็ เป็นวิธีที่แบบว่าเออแต่ว่าต้องระวัง แล้วก็ปล่อยมันขึ้นมาเลยน็อตมันแน่นแล้ว เห็นไหม แล้วเดี๋ยว ตอนคือตอนนี้มันแน่นแล้วไม่มีตามละปึ๊ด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 เมื่อกี้นี่รู้น้ำหนักอยู่ เนี่ยลูกปืนเห็นไหม ลูกปืนลูกปืนเบ้าโชกอยู่สนิท เห็นป่ะ ปัก เอาออกมาสังกะสี อืม เสร็จไปแล้วหนึ่งต้น ทำให้ดูอีกต้นเลย อ่ะตรวจตรวจโชคดู รูตรงไหมนี่รูตรงคอม้าเห็นไหม เป๊ะ center ไม่เสีย ถ้าวางถ้าใส่เอียง ใส่เอียงวางเอียงนะ center เสียแน่ถ้าเสียแล้วทีเนี้ยตั้งศูนย์ไม่ได้ ไม่จบงานจะไม่จบ สปริงมีบนมีล่างนะตัวนี้ เติมเข้าไป รู ตรงกับคอม้า จับใส่ จริงๆวิธีทำแบบนี้มันเป็น วิธีที่เสี่ยง เสี่ยงแต่ว่า เวลามันได้ เวลามันไวกว่า กว่าที่เราจะรัดสปงสปริงแล้วเอาตัวลงตัวรัดมาอันนั้นมันจะช้ากว่าแต่อันนี้เสี่ยง ถ้าคนทำบ่อยๆแล้วก็จะรู้จังหวะพอรู้จังหวะเสร็จปั๊บก็ จากที่ว่ามันเสี่ยง มันก็จะลดการเสี่ยงลงนั่นเอง กดลงไปให้มันตรง เนี่ยแกนมันจะเบียดแล้วก็บีบมันไว้ ให้แกนมันล้นช่องลงไป ลูกปืนใส่เข้าไป น็อตเตรียมร้อย มือหมุนเข้าเกลียวไปก่อน ให้เกลียวมันเข้า พอเข้าไปเสร็จปั๊บมันก็จะไปสุดเจอ สุดเจอกับ ตัวกันคลายพอดี เราจะต้องคีบมันคีบแกนไว้ อ้าวไปไหนแล้ว คีมล็อก ห้ามเป็นคีมล็อกที่มันคมเด็ดขาดเลยคีมล็อก คมไม่ได้นะ คมมันจะทะลุไอ้นี่เข้าไป ถ้ามันทะลุเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะไปโดนแกน เดี๋ยวแกนจะเป็นรอยแกนเป็นรอยก็คือ ชก จะมีปัญหาทันที ผมคีบให้แค่พออยู่ เพราะว่าไอ้ตัวการคลายมันอ่ะมันไม่ได้แน่นอะไรมากเพียงแต่ว่าถ้าเรายิงเปล่าๆมันก็จะตาม นี่เห็นไหมฟังเสียง เสียงมันแข็งๆก็แสดงว่ามันป๊อกแล้วอยู่แล้ว ปล่อย แล้วก็ตรวจดูว่า ลูกปงลูกปืนลงเบ้าดีไหม นะลูกปืนลงเบ้าดี อ่ะโอเคจบการประกอบโชค ซี เอส สาม เดี๋ยวเอาไปใส่รถ โชครุ่นนี้ไม่มีมุม นะใส่ตรงไหนก็ได้ ได้หมดทุกหน้า แล้วก็ ไม่มีซ้ายขวาด้วย ใส่ได้หมด
เราต้องชนะไปด้วยกันให้ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจเล็กๆกำลังใจหนึ่งให้กับ พี่น้องคนไทยทุกๆท่านนะคะมีความสุขส
คุณหญิงสุดารัตน์ครับ
เฟซไอ้เพจธรรมศาสตร์
ยังเลยเห็นเห็นคนมีพูดกันถึงอันนี้
ร้อยหลวมไว้ก่อน ไปใส่อีกข้าง
สารพัดเลยสนุกมาก เขาไม่เป็นใครของใครใครของ ว่าเฮ้ย มี community เราเนี่ยนะมีใครทำอะไรบ้างแล้วก็ ช่วยเหลือกัน สนุกมากนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่เรียนของอาจารย์ได้ทำอย่างอื่น ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะสนุกมากเลยสังคมเนี่ย แล้วแล้วอาจารย์ได้เรียนของ ไม่ไม่ไม่
โอเค ต้องระวังนะปลายโชมจะโดนยางหุ้มเพลาเนี่ย
แสดงความคิดเห็นเนี่ยมันเป็นการพื้นที่ของผู้อื่น
จะโดนยางหุ้มเพลายางหุ้มเพลาขาด
คือมีปมด้อยว่ากลัวคนจะไล่รัฐบาล
ยังไม่ค่อยดีนะฮะเพื่อไทยเนี่ยเขาได้
ยิงน็อตสามตัวเลย
สสในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือผู้สมัครสส ทำการไลฟ์สด นะสสที่ ว่าจะเป็นคุณวีระสิริจันทโรภาสซึ่งเป็นโฆษกของคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย เขาได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการติดตามการทำงานของสสพรรคเพื่อไทยและนะฮะการ ดรอรุณี อาจารย์นนท์นะฮะอาจารย์หญิงนะฮะแล้วก็มีคุณ
ถ้าเราไม่มั่นใจว่า
มีคุณอนุทินชาญวีระมีหลายคนนะฮะเขาร่วมกันทำ
น็อตตัวบนแน่นดีไหมก็ซ้ำไปหน่อย ซ้ำได้ ครับ อ่าโอเคมันแข็งแข็งให้มันรู้สึกว่าแข็งมือ
แล้วก็
เขาเขาไม่ซื้อแล้ว
ไม่ไม่
พูดถึงพวกนี้นะ
อ่าโอเคเรียบร้อย ฝั่งนี้นะครับ เอาเพลายัดใส่เลย นี่ โน้มตัวนี้ลงมายัดเพลาใส่ ต้องระมัดระวัง ไอ้หัวโชคจะโดนยางหุ้มเพลา ขาดเพราะ ของมันไม่ขาดเราอย่าทำขาดเอง
ลึกหรือลับแค่ไหน
น็อตคอม้ามีเหลาตัวเหลาไว้บน
ไขความจริงการเมืองไทย ไม่ต้องแห้งออนแอร์ทุกวันจันทร์อังคารและพุธ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ร้อยหน้าร้อยหลังก็ได้นะ ไม่เกี่ยว ได้หมด เนี่ย เวลาตั้งก็ตั้งกลาง โยกโยกออกมากลางอยู่ตรงไหน ยิงแน่นเลย
วิพากษ์อย่างสร้างสรรค์
คอร์รัปชันเนี่ยมันเกิดจากความ ไม่โปร่งใสมันเกิดจากการที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมทางการเมือง
วิจารณ์อย่างเข้าใจ เมื่อมันหาความจริงไม่ได้สังคมมันก็จะ end up ในการชี้กันไปชี้กันมาแบบนี้
น็อตเบอร์สิบเก้ายิงยิงบนเลยเพราะว่าบนมันไม่ตรงเออบนมันถูกเหลา อ่ะ โยกให้ได้ โยก อยู่ตรงกลาง เอากลาง อืมแน่นแล้ว
ธำรงสุขนะครับ
โอเค
ณเวลานี้นะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวง
ลมเต็มเต็มอ่ะ <coughs> ปืนแรงๆอ่ะ แน่นอยู่แล้ว
เศรษฐกิจและวิถีชีวิตของมนุษย์ซึ่งเป็นเสาสำคัญที่มาตรการสำคัญและใช้ชีวิตร่วมกัน
อันนี้ แหวนใส่ล็อกเพลา
เมื่อสามารถควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ระดับที่รับมือได้แล้วเนี่ยรัฐบาลจึงควรผ่อนคลายมาตรการเพื่อให้ประชาชนได้กลับมามีกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
บล็อกเบอร์สามสอง
และใช้ชีวิตประจำวันตามปกติโดยเร็วที่สุดแต่การกลับมา มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันอีกครั้งจะต้องอยู่บนพื้น
ปรับเบอร์ให้สุดๆไปเลย
ปลอดภัย โดยทุกฝ่ายต้องมีวินัยด้านการสาธารณสุข
ถ้าปืนไม่แรงต้องเอาลงมาย้ำนะ น็อตเพลาต้องแน่นนะครับ
ได้กลับไปทำมาหากินตาม
ไม่แน่นไม่ได้เดี๋ยวมันไปหลวมทีหลังแล้วเดี๋ยวมันจะสะบัด
ภายใต้ข้อกำหนดเพื่อความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด
เพลาพัง
เช่นการสวมใบสวมใส่หน้ากากอนามัยการจัดที่นั่งที่มีระยะห่างหรือมาตรการอื่นที่เราเห็นว่าจำเป็นและเหมาะสม
เอาละ ต่อไป
ถึงหากบอกระยะเวลาที่เหลือจากนี้จนถึงวันที่สามสิบเมษายนว่าขอให้รัฐบาลเตรียมความพร้อมเพื่อให้ประชาชนได้กลับไปใช้ชีวิต
มายิงข้างนี้ก่อน ยิงข้างซ้ายให้แน่นก่อน
และก็ปล่อยให้เศรษฐกิจหยุดชะงักนานนอกจากทำให้เกิดประโยชน์แล้วยังทำให้เกิดการฟื้นฟูฟื้นฟูความฟื้นฟูความยากลำบากมากขึ้นตามลำดับ
เพราะเดี๋ยวจะได้ไล่กันโครงไปทีเดียวเลย
คือเห็นด้วยเลยเนี่ยเห็นด้วยกับรัฐบาล ค่อยๆผ่อนคลายค่อยๆอยู่ไป เราสร้างวัฒนธรรมในการ แบบ คราวนี้
ฝั่งนี้ก็เหลาเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
ปัญหาคือว่าไม่ใช่อยู่ดีก็เปิดนะเขาเตือนแล้วนะว่าคุณ
อ่ะ กดลงมาร้อยล่าง
สภาผมหวังว่าสภาไม่เปิดแล้วนะเพราะโควิดคนยังไม่เคยหา
อืม เนี่ย โยกหาตำแหน่งกลางเหมือนกัน คือถ้ามีน็อตผมก็เปลี่ยนให้เขา แต่บังเอิญน็อตมันไม่มีก็ต้องปล่อยไปก่อน
คุณจะรับมือยังไงจะกักตัวเขาอีกสิบสี่วัน
ไม่ค่อยมีอยู่แล้วล่ะเราจะไปหาที่ไหนน็อต
นี้อีกสิบสี่วันแปลว่า
ตามจริงผมก็ไม่อยากให้เหลา
หลังจากนี้อีกสิบสี่วันเป็นอย่างน้อย
เพราะเหลา
มาตรการเหล่านี้นะ
ถ้าเรามาเซ็ตช่วงล่างใหม่แล้วเรา
ออกมาแล้วคุณก็
เป็นไปได้อยากให้หาน็อตใส่แต่ว่า
การกักตัวสิบสี่วัน
มันหายากเนาะ
คือยังไงมันก็ต้องมีมาตรการนะคุณเองแล้วหรือยา
ไม่รู้ทำไงก็ต้องอย่างนี้แหละ
แล้วจริงๆในมุมหนึ่งนะก็คือว่าในขณะที่คนเขาบอกว่ารัฐบาลเยียวยาไม่พอ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในระยะยาว คนมันจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเพราะรัฐบาลไม่สามารถ ไม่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 
เหมือนเดิมเลย
เรา
ผลัก
คือถ้าถ้าปิดอีกหกเดือนเนี่ย
นะผลัก
คนที่เยียวยาเรา
กลางอยู่ตรงไหน
เพราะเราก็ร้องไห้ เดียวรัฐบาลไม่พร้อมให้กับเราเพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยให้เรา
ใช่
กางได้แล้วก็แน่นเลย
ว่ากำลังเข้าสู่เฟส
เอาละ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไป
มันจำเป็น
เดี๋ยวผมจะมาใส่
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเก็บเอาอาวุธนิวเคลียร์ของคุณนะใช้
ไอ้นี่ก่อน
เมื่อเวลาจำเป็นอย่างอังกฤษหรือนิวยอร์ก ในมุมหนึ่งที่เขาต้องทำเพราะรัฐบาล
ใช่แต่แต่รัฐบาลเขาก็เปย์ดีเหมือนกันนะเออจะทำแบบนี้
นี่ จานก็เปลี่ยนใหม่ด้วย
เปอร์เซ็นต์เนี่ยรัฐบาลไม่เจ๊ง